สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับขวัญชัยอีกแล้วนะวันนี้ขวัญชัยอยู่ คิงยนต์สาขาพิมายอีกแล้วนะครับก็เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นพิมายอีกแล้วนะครับเนาะก็ก่อนหน้านี้นะครับที่ขวัญชัยแต่งรถคันนี้ให้กับน้องไปเนาะและทีเนี้ย ติดปัญหาที่ตรวจไม่ผ่านนะครับตรวจสภาพไม่ผ่านเนื่องจากว่าในเรื่องของบังฝุ่นเองนะครับรวมไปถึงไฟต่างๆกระจกต่างๆนะครับซึ่งถ้าเราพูดกันตามตรงนะครับในเรื่องของข้อกำหนดกฎหมายเนี่ย เขาไม่ให้เขาไม่ให้ใส่อยู่แล้วอันนี้อันนี้ขวัญชัยเรียนตามตรงเนาะแต่ว่าเนื่องด้วยความชอบของทางลูกค้าเนาะในในฐานะที่เราเป็นเซลล์นะครับเราก็ต้อง เราก็ต้องทำตามใจลูกค้าเนาะตอนนี้ ขวัญชัยน่ะถอดแล้วก็นำรถน่ะไปตรวจสภาพให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนในการประกอบนะครับเป็นขั้นตอนในการประกอบต้องบอกว่าโอ้โห ตอนถอดเนี่ยว่ายากแล้วนะตอนใส่กลับคืนเนี่ยยากยากกว่าเดิมอีกนะครับเพราะว่า พอเรามาถอดอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับอย่างเนี้ยขวัญชัยอยู่อีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายใช่ไหมครับเนาะก็คือเนื่องด้วยอุปกรณ์อ่ะมันมันไม่ได้ครบครันเหมือนกับของทางอู่แล้วครับที่เขาจะมีในเรื่องของเครนยกอะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็นี่แหละครับขอ ขอไหว้วานนะครับช่วยนะครับในเรื่องของช่างนะครับที่อยู่ประจำศูนย์เนาะก็นี่แหละครับเป็นพี่เป็นน้องกันช่วยเหลือกันนะครับในเรื่องของการขายเนาะก็นี่แหละครับก็ได้มีทั้งพี่ต้องแล้วก็ช่างเป้นะครับแล้วก็น้องนุที่ช่วยในการ ทั้งถอดแล้วก็ใส่เนาะตอนเนี้ย ถึงถึงขั้นตอนที่ ใช้คำว่าอะไรดีล่ะมันถามว่ามันยากไหมมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกครับแต่ว่าพอเรามาอยู่ในหน้างานที่อุปกรณ์มันไม่ได้พร้อมเหมือนกับทางอู่เนี่ยมันก็ต้องพลิกแพลงหากันไปนะครับเครนเราไม่มีเราก็ต้องใช้โฟล์คลิฟต์ช่วยในการ ช่วยในการติดตั้งช่วยในการยกขึ้นนะครับซึ่งตรงเนี้ยขวัญชัยขอบอกก่อนนะว่าสำหรับการแต่งรถบรรทุกนะครับก็ถ้ามองในมุมของข้อกำหนดกฎหมายนะครับมันเรื่องของไฟเรื่องของกระจกอ่ะมันมันตรวจไม่ผ่านหรอกครับมันตรวจไม่ผ่านหรอกแต่ว่า อันนี้ขวัญชัยเรียนตามตรงเนาะว่าขวัญชัยก็เป็นเซลล์คนหนึ่งแหละครับที่ประกอบอาชีพขายรถบรรทุกเนาะแล้วทีเนี้ยบางครั้งลูกค้านะครับต้องการให้แต่งแบบนั้นให้แต่งแบบนี้นะครับ ไอ้คันเราจะบอกว่าเฮ้ยพี่มันมันไม่ได้มันไม่สามารถที่จะทำให้ได้เดี๋ยวมันจะตรวจสภาพไม่ผ่านอย่างเงี้ย ขวัญชัยก็เรียนตามตรงว่า มันก็เสียโอกาสในการขายนะครับแต่ว่าพอเราแต่งให้กับทางลูกค้าแล้วนะครับมันก็ต้องมีอ่ามันก็ต้องมีวิธีการช่วยเหลือกันประมาณนี้นะครับเพราะว่าลูกค้าบางรายนะครับก็ใช้วิธี เอาไปถอดเองนะครับแต่อย่างลูกค้ารายนี้นะครับขอให้ขวัญชัยถอดให้เนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยอยู่ที่โคราชด้วยนะอย่างเงี้ยเราก็ให้ทางช่างนะครับเป็นที่เป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยช่วยในการถอดนะครับแต่ว่าถ้าในกรณีที่อยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ยก็ต้องดูอีกรอบนึงแล้วครับว่าลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะถอดเองได้ไหมหรือว่าสามารถที่จะพูดคุยกับทางกับทางขนส่งอันเนี้ย ขวัญชัยบอกว่ามันมันจะเทาๆหน่อยละกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถที่จะคุย ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าบอกเลยนะว่าแต่งลักษณะนี้นะครับยังไงก็ต้องได้ถอดนะครับยังไงต้องได้ถอดเนาะ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นพิมายนะเดี๋ยวถ้าติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวจะถ่ายคลิปรีวิวรถคันนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งเพราะว่าเป็น เอฟ วี เอ็ม สองสี่ศูนย์ ที่แต่งได้เหมือนเจ้าตัวสามหกศูนย์มากนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูกันแต่ว่าตอนนี้ขอขอเวลานะครับขอเวลาช่วยทีมงานในการติดตั้งก่อนกันแล้วกันนะครับถ้าใครสนใจรถบรรทุกใหม่ป้ายแดงนะครับก็สามารถที่จะติดต่อขวัญชัยได้นะครับตามเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด สอง หนึ่งนะครับช่องทางในการติดต่อนะขวัญชัยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าอยากจะให้ติดต่อในช่องทางการโทรหาแล้วก็ช่องทางของ ไลน์ เป็นหลักนะครับเพราะว่าช่วงนี้เพจเพจ Facebook นะครับมีปัญหาปลิวค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับแต่ว่าขวัญชัยเชื่อแล้วว่าเบอร์โทรน่ะมันจะอยู่กับขวัญชัยตลอดไปนะครับแล้วก็ถ้าสนใจรถสเปคไหนนะครับอยากแต่งแบบไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเปคแต่งเต็มแบบนี้นะครับหรือว่าเป็นสเปคมาตรฐานสเปคใช้งานนะก็สามารถที่จะติดต่อขวัญชัยได้นะครับตามเบอร์โทรที่ทิ้งไว้แล้วก็ เบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ